มีคำถามจากทางบ้านมาบอกว่าคือผมเล่าเรื่อง คนหนึ่งอ่ะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วจะตายเมื่อใดแน่ บางคนยังไม่ได้ฟัง ที่ผมอู้เตื้อ นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะนี่เรื่องจริงนะ ผมเล่าให้ฟังก่อนจะเล่านะผมเป็นนายกสมาคมนักข่าวเนอะ ผมเป็นนายกสโมสรสื่อมวลชนภาคเหนือแห่งประเทศไทยเนอะ ผมเป็นประธานสหภาพวิทยุแห่งชาติเนอะ ผมอู้นี่เรื่องแท้นะ ผมไม่ใช่อู้เรื่องเล่นนะ เรื่องจริงก็คือมันป่วยเป็นโรคทั้งหมด4โรค นี่เรื่องจริง โรคที่หนึ่งผมอู้มาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็เริ่มมาอู้กัน ก็คือโรคเลือดภาษาอังกฤษฮ้องไพภาษาอังกฤษฮ้องทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียจะมีอาการตับโตม้ามโตสังเกตกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตับโตม้ามโตตายเสี่ยงลึกแม่นก็ ล่าสุดกับปี้ของมันก็ตับโตตายแม่นก็ น้องมันก็ต้องไปผ่าตับแม่นก็ มันก็อาการเดียวกันคือตับโตม้ามโตเพราะเป็นโรคเลือดติดมาจากแม่มัน นี่เรื่องจริง สอง โรคที่มันเป็น ก็คือ โรคที่ชื่อว่า bipolar disorder หรือประสาทสองขั้ว อันนี้อาจารย์หมอเล่าผมฟังคนที่ไปตรวจมาเล่าผมฟัง โรคนี้จะเป็นอาการอย่างไรหนึ่งเครียด สองเซ็กจัด นะ อันนี้แต่ <laughs> สังเกต ก่อนหน้านั้นที่มันเครียดแล้วมันเซ็กจัดอ่ะมันจะมีสาวน้อยเลี้ยงไว้3 คนก่อนแม่งก่อ คนหนึ่งภาษาอังกฤษฮ้องเมียว มาก่อ แหมคนจื้ออย่างก็ไออย่างเดียเดียก็ อ๋อเลียดีอ๋อเลียดี แหมคนจื้อตรงข้ามกับเก่าอ่ะอย่างก็ เปิ้งอ่ะทำกันบ้านตึงวันอ่ะ สองอาการนี้ bipolar disorder เนี่ยหรือประสาทสองขั้ว ส่วนที่สองก็คือว่า จะมีพฤติกรรมคือเพ้อฝัน ฝันว่าเป็นพระเจ้าตากฝันเป็นพระเจ้ามูลเมืองสุดท้ายฝันเป็นพระเจ้ามูลแมวแต่บะแดะ นี่เรื่องจริงนะผมไม่ได้อู้เรื่องเล่นนะย้ำนะเรื่องแต่นะไม่ใช่อู้เอามันนะ และสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้ บางรายถึงขั้นฆ่าภรรยาของตัวเอง ทำร้ายภรรยาและครอบครัวของตัวเอง นั่นคืออาการซึมเศร้าและสามารถฆ่าตัวเองในทุกเวลา สังเกตก่อนเมียมาอยู่ตัวเพราะเมียมันกลัวโดนฆ่าแต่แต่ นี่เรื่องจริงฮะไม่ใช่เรื่องเล่น โรคที่ 3 โรคนี้มันมีไขอู้ตะหนอ โรคนี้มันเป็นอย่างนักและช่วงวิดีโอลิงโฟนอินดีลิงโฟนอินยุยงยุแยงนี่นะมันอู้อยู่เสมอผมอยากกลับบ้าน นั่นคือโรคโฮมซิก แม่นก็แต่ว่ามันก็อู้บอกว่าทะเลทรายมันกว้างไกล มันกัวมันเคยปิกบ้านไปตังใดกับใจสัญชาติบ้านมันมันก็ มันเคยปิกบ้านพี่น้องจะเก็บผมไว้ที่นี่อยู่เหรอ แม่นก็ กินอยู่ฮะต่อไปแน่กินเข้ามาแหละ เข้ามาเลย แม่นก็ มันเป็นโรคโฮมซิก เรื่องนี้เรื่องจริงคนไทยไปต่างประเทศเนี่ยรู้เลยว่าเป็นโรคโฮมซิก มันแล้วมันก็เป็นไป phone link ที่ไหนวิดีโอลิงก์โฟนอินที่ไหนมันก็ตึงบอกแม่นก็ว่ามันแค่ปิกบ้าน สมน้ำหน้ากะ อาจารย์แดงไปไหนนี่อาจารย์แดงไปอาละวาดทุกที่เลยเนี่ย <laughs> นะครับ โรคสุดท้ายโรคสุดท้าย โรคที่สี่ เอาสามโรคก่อนแล้วบอกโรคที่สี่ไปเก็บฟังกับอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าบอกโรคที่สี่เอาสามโรคก่อน โรคที่สี่ มันเรื่องแต่นะ เปิดอู้กับบะเสี่ยงบะซูสักเตือดอะ มันเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ต่อมันเถียงขนาดไม่ได้เป็น อิงจูไข่กับจูได้อิงจูตัวเกาได้ก่อ แม่งก็ มะเร็งต่อมลูกหมากอันบัลเละบัลเล่นขนาดนี้ละ รู้จักบัลเละบัลเล่นไหม แล้วเวลาหมอไปตรวจหมอต้องเยี่ยใดฮะเอาทานิ้วทาวัสลีนนะตั้งเขาที่ก้นฮะ แล้วหมอบอกว่าใดต้องค่อยๆคลำดู ถ้าสมมุติว่ามันนวลหนึกๆนั้นยังดีอยู่ ถ้ามันสากๆแล้วไม่นวลหนึกๆแสดงว่าเป็นมะเร็งแล้วมันโตขึ้น หมอเล่าให้ฟังบอกว่าที่อย่างมันเป็นอย่างอี้ก็เพราะว่าไอ้มูนี้เนี่ยมันมีแล้วมันเลิกใจพอมันเลิกใจมันก็โตโตค้างไว้มันก็เลยเป็นมะเร็ง แล้วก็หมู่เฮาเลยหมูยาใดก็บอกว่าโสนาหน้า เอ้าไข่มาได้เยี่ยมาเรามาก่อนมาเยี่ยคนเดียวมาก่อน ก็ตะมันอาละวาดมาก่อนโรคมันเลยต่อเนื่อง เวลาตรวจต้องเอาถุงยางเอาถุงมือใส่เข้าไปแล้วก็ตรวจที่ก้น โธ่ ตะเป็นผู้จ่าผู้จายโดนคนล้วงคนเหนือมันห้องฮุกขี้เนาะแย่ด่ะ โอ้เสียยี่ห้อหมดอ่ะ นะ นี่คือเรื่องเจียงไฮ้เนี่ยจะมีไข่หูใจคนเจียงไฮ้ต้องคนเจียงไฮ้ก่อน แม่นก่อน คนเจียงไฮ้ต้องหูใจคนเจียงไฮ้ตัวนั้นมาก่อน ไอ้แม้มาคนเจียงใหม่ไม่เหลือคนเจียงใหม่ได้อย่างใดดะ แม่นก่อนดี100 บาท100 บาท มี2 ตัว อาจารย์แดง200 บาทตบมือให้อาจารย์แดงหน่อย500มีก่อนครับ600คุณลุงท่าน600มีไหมครับ700อ้าว700แล้ว มีใครสู้แหม มีใครสู้แหม 1,000 บาท <laughs> ไอ้พังโจกดีละได้ 1,000 ละ โชว์ตัวหน่อยคุณลุงอย่าพึ่งสิ คุณลุงมีใครสู้อีกไหมครับ มีอีกไหม มีอันนี้มอบให้กับคุณลุงเลยนะครับ นะฮะ อาจารย์แดง500 บาทท่านต่อไปครับเชิญเลยครับมีไหม คุณพี่เสื้อสีม่วง700 บาท700 บาทหนึ่ง800โอ้โห มาแล้ว800 บาทครับ 1,000 บาท นะ 2,000 บาทที่โทรมาเลยนะคืออยู่ทางบ้านก็ประมูลได้นะ เสื้อนี้มีแค่24 ตัวไม่ใช่มีนักนะทั่วเมืองไทยมี24 ตัวมานะครับ ก็เป็นว่าเสื้อตัวนี้ทหารเสือ999ได้ไปนะครับ 2,000 บาทให้กับพี่พังรวมแล้วมอบให้กับสถานีของพี่พังทั้งหมด 3,000 บาทครับ เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดี ยว ทรงพระเจริญ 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 ใช่ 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 ขอบคุณครับ